สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ FC วันนี้วันที่ 21 ธันวาคม 2564 ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ กับแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวทางช่อง ดูดีๆมีเฮ Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับ ก็ขอฝากไปถึงคนที่เข้ามาดูใหม่ๆนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับผม กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนก่อนใครนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปดูไปชมหลักการวิธีคิดคำนวณของสูตรอื่นๆนะครับ เรามาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ขอเป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เยอะๆ สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเป็นการคาดเดา ในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ 30 ธันวาคม 2564 สูตรทุกสูตรทุกๆข้อมูลที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆ ก็ไม่ทราบได้นะครับ ว่าสูตรไหนจะเดินต่อได้สูตรไหนจะหลุด หวยจะออกอะไรไม่มีใครทราบได้จริงๆ ก็เตือนกันทุกครั้งนะครับ สูตรก็คือสูตร สูตรเข้าได้มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันนะครับ ให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับแต้มรวม2ตัวล่าง2ตัวล่างนะครับ ประจำงวดวันที่ 30 เดือนธันวาคม 2564 ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม 4 นะครับ ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม 4 สูตรนี้ 11 งวดหลุด 1 งวดนะครับ 11 งวดหลุด 1 งวดอ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่คนละสูตรกัน สูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับ สูตรนี้ยังไม่หลุดมันคนละสูตรกันนะครับ อีกสูตรหนึ่งให้แต้ม 5 คือสูตรนั้นที่ 11 งวดหลุด 1 งวดสำหรับสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับ 40 งวดขึ้นครับผม 40 งวดขึ้นยังไม่หลุดงวดวันที่ 30 เดือน 12 2564 ให้ดับไว้อยู่ที่แต้ม 4 นะครับผม ก่อนนำข้อมูลไปใช้ก็คิดกันให้เยอะๆนะครับ ก็เอาไปเทียบกับแอดคนอื่นอาจารย์คนอื่นๆดูก่อนนะครับผม ถ้ามันชนกันหลายๆสูตรหลายๆอาจารย์ค่อยนำไปใช้นะครับผม ถ้าชนกับเลขเด่นของใครก็ให้คงเด่นไว้นะครับผม อย่าเชื่อเลขดังอย่าฟังเลขดับเสียมากจนเกินไปนะครับผมจะเป็นการเสียโอกาส ถ้าหากว่าติดเลขเด่นของท่านในใจก็เลือกเด่นไว้นะครับผม อย่างท่านจะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลสมมตินะครับว่าชน 68 เป็นเลขเด่นของท่าน เคยซื้อ 5 ใบนะครับ ก็ให้ลดเหลืออยู่ 3 หรือ 2 ใบ แบบนี้นะครับให้ลดนะครับไม่ให้เลิกนะครับ ถ้าเป็นเลขที่ชนเลขเด่นของท่านให้ลดเท่านั้น แต่ไม่ให้เลิก จาก6ใบเหลือ2ใบ เผื่อเลขดับผมหลุดนะครับเพื่อนๆจะได้ไม่เจ็บตัวกันเยอะนะครับผมจะได้ มีตังติดกระเป๋าเอาไว้บ้างนะครับผมไม่ใช่ เป็นการเสียโอกาสไปเสียทีเดียวนะครับผม ครับผมก็มีข้อมูลเลขเด่นบนล่างสูตรใหม่มาให้เพื่อนๆได้พิจารณากันนะครับผม สูตรนี้43งวดหลุด1งวดนะครับผม เป็นเลขเด่นบนล่างเดินดีนะครับ43งวดหลุดแค่งวดเดียวนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณก็นี้เลยนะครับผม ให้ใช้หลักพันนะครับหลัก10บนหลักหน่วยบนแล้วก็ หลัก10ล่างนะครับผม หลัก10ล่างบวก5คงที่นะครับผมหลักหน่วยบนบวก5คงที่ หลัก10บนบวก5คงที่หลักพันบวก5คงที่นะครับผม อย่างนี้ผมทำเป็นวงกลมเอาไว้นะครับผมเพื่อง่ายต่อการคิดของงวดต่อๆไปนะครับผม หวยออกอะไรเราก็มาเติมเลขตามช่องนั้นๆไปเลยนะครับเราไม่ต้องมาร่างแม่สูตรใหม่นะครับผม จะได้สะดวกสบายขึ้นนะครับผม อย่าง9บวก5ได้4นะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับ3บวก5ได้8 5บวก5ได้0 8บวก5ได้3นะครับผมเราก็เอาเลขทั้งหมดนี้นะครับมาบวกรวมแต้มกันนะครับผม4บวก8ได้12 12บวก3ได้15นะครับผม สเต็ปต่อไปนะครับเราได้แล้วนะครับเลขเด่นตัวแรกนะครับ คือ5นะครับผม5เราบวก1แต้มเราก็จะได้6นะครับผม5ตัวนี้ ลด1แต้มนะครับลบ1แต้มก็จะได้4นะครับผม ประจำงวดวันที่30เดือน12 2564เราได้เลขเด่นบนล่างแล้วนะครับผม4 5 6นะครับ4 5 6งวดที่ผ่านมาให้2 3 4นะครับผมงวดที่ผ่านมาเพื่อนๆก็ลองไปคิดคำนวณย้อนหลังดูกันได้นะครับผมว่า43งวดจริงไหมหลุด1งวดจริงไหมนะครับผมก็นับ คำนวณย้อนหลังขึ้นไปดูได้นะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับให้2 3 4ก็เข้า2บน3บนนะครับผม2บน3บน3ตัวบนออก2 3 5นะครับ2 3ก็เข้าที่หลักร้อยหลัก10นะครับผม แล้ว3ก็มาที่ หลักหน่วยล่างนะครับผม ผมก็มั่นใจนะครับในงวดวันที่ 30 เดือน 12 นะครับ 2564 ผมก็มั่นใจสูตรนี้อีกเหมือนเดิมนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวไหนจะเข้านะครับผม ก็ไม่รู้ว่าตัวไหนจะเข้านะครับ ก็ยังมั่นใจอยู่นะครับว่าต้องมี1ตัวติดแน่นอนไม่บนก็ล่างนะครับผม ครับก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีห้องหวยสูตรหวยอะไรก็เอาไปแชร์ไปลงได้นะครับผมก็ให้เครดิต คนคิดสูตรด้วยนะครับผมให้เครดิตคนคิดสูตรด้วยเท่านี้ผมก็ดีใจแล้วนะครับผม มีกลุ่มมีเพื่อนมีอะไรเยอะๆก็แชร์ออกไปเยอะๆนะครับผมแชร์ออกไปเยอะๆจะได้เป็นสะพานบุญร่วมกันนะครับผม เรามาดูแม่สูตรกันอีกครั้งนะครับเผื่อใครยังไม่เข้าใจนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณก็หลัก 10 ล่างบวก5คงที่นะครับผม หลักหน่วยบนบวก5คงที่หลัก10บนบวก5คงที่แล้วก็ หลักพันบวก5คงที่นะครับผมอันนี้ทวนให้ฟังอีกครั้งนะครับ แล้วก็นำผลบวกที่ได้ทั้งหมดมาบวกรวมแต้มกันนะครับผม เราก็จะได้เลขเด่นบนล่างตัวแรกคือ5นะครับ5บวก1คงที่ก็จะได้6แบบนี้นะครับผม5ลบ1คงที่ก็จะได้4แบบนี้นะครับผม ประจำงวดวันที่30 เดือน 12 2564 เราก็จะได้เลขเด่นบนล่าง 4 5 6 นะครับผม <coughs> ครับผมก็ขอจบคลิปเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆถูกหวยรวยเบอร์กันนะครับผมในวันที่ 30 เดือน 12 2564 ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีกันทุกๆคนโชคดีกันยกห้องยกกลุ่มเลยนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอกล่าวความว่าสวัสดีครับผม